นี่ครับนะปลาของเราครับ แล้วถ่ายรูปนะครับแล้วเราก็จะปล่อยนะครับ ปล่อยลงตะกร้า <laughs> เอา ปลาเหลืองปลาเหลือง ไอเหลืองกะลีซีครับ นี่แหละไอเหลืองลีซีที่คนก็ถามหา ครับมันทอดอร่อยนะ ครับ ทอดอร่อยทอดเนื้อปูแบบบางคนเขาจะเหมือนอะไรนะทอดทางใต้ทอดเหลืองขมิ้นอะไรเขานั่นน่ะ
มี
ใช่ครับอร่อยนะแพงด้วยนะ ก็วันนั้นอะไรเขากินข้าวอิ่มเห็นมันเล่าสู่กันฟังเขาบอกว่าอะไรกินข้าวเสร็จคิดว่าปลาตัวเท่าไหร่เขาบอกตัว60ทำไงได้เรากินไปแล้วต้องจ่ายเขาบอกเงี้ยหัวเราะกัน ครับ เราสู่กันฟังนะครับ เป็นในนี่มั้ง นี่ ผมก็โดนทำไงว่าปั่นไม่ได้นี่ ฮะให้มันกินก่อนเนาะ ให้มันกินก่อน กิน เดี๋ยวให้น้าขึ้นมาก่อนเดี๋ยวผมเอาทีหลังนู่น2ตัวนู่น แหมอยู่ด้วยกันกินแค่นั้นให้มันรู้ไปสิ อาซอก็ถ่ายไม่ได้ปลาเขาก็ถ่ายไม่ได้อีกปลาเหลืองปลาเหลือง โอ้ ว้าว โอ้ยโอ้ย น่ะปลามันกดเข้าอ่ะป้า
ตามกดเข้าหรือเปล่าแม่
ปลามันกดเข้าเปล่า หลุดแล้วนะขึ้นมาแล้วนี่โอ้เจ็ดไซนี่เนาะ
นี่ คืนด้วย
คืนนี่ครีม นี่ครับอ้าว มีนิ้วแหย่นะมันสะบัดนะ ข้างหน้าก็เล็กขึ้นมาเลยอุ้ย มันจะตกน้ำได้
ก็หมดเลย
หวายเลือดอาบ เดียดเดียดเดียดคอยบินเดียด เห็นเลือดไม่ได้อ่ะ
อยากกิน
ฮะ
วิ่งเข้าหาเลย
เฮ้ยป้านี่เขารู้ไปหมดเลยอ่ะเอาไปหาว่าเราผมไม่ใช่กระสือนะป้า
อืมก็หางคอ
<laughs> ก็บอกไม่ใช่กระสือมันเป็นกระหังนะ <laughs> อ๋อโอ้ยหลุดเลยใจเย็นโอ้ย โอ้กินกดขันเบืดบืดเลยมั้งน่ะ คุณลุงละ เอาละครับได้ไหม3 โลตัวนี้ <laughs> 3 โลนี่ระยะทาง <laughs> เหม็นเหม็นเหม็น
รู้เปล่าวะ
ของป๋าตัวเบลอเลยอ่ะ ครับ
ไม่เห็นนะ
ที่เหม็นตัวเบลอเลย มันเหม็นตะขี้ครับเวลาทอดแล้วอร่อยอร่อย หยิบก่อนใครกับเพื่อนด้วยนะ ตัวมันใหญ่ คุณป้าก็กินดีแต่ถ่ายไม่ได้ไม่เป็นไรโอเคได้ยินแต่เสียงพอนะป้าเนาะ เย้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  ขึ้นปะ ปลาแดงใหญ่ สายแดงครับตัวใหญ่ๆด้วย เป็นปลากับข้าวครับ สนุกสนุก เช้าเย็นครับเช้าเย็นเช้าเย็นกลับ สบายสบายในรูปแบบ แต่คิดปลาทัวร์ครับ เน้นเอาสนุก ปลากับข้าวนะครับ ปลากับข้าวเรา
ข้างหลังถ้าลงไปคนก็จำได้
ไม่มีนั่นหรอก เขา ผมไม่มีคนติดตามไม่มีใครเห็นหรอก ช่วงตะวัน แดงอีกแล้วครับ
โอเคใช่ไหม
เนี่ยโพเพโพเพเขาเรียกว่าช้ำเลือดช้ำหนอง ใช่ปะ ยังไม่ช้ำเลือดช้ำหนองดิ นะครับ ก็เข้ามาในห่วงช่วงสุดท้ายนะครับ
โอ้ยยกสุดท้ายใช่ไหม
ของการ มวยยกสุดท้าย <laughs> กับข้าวเรา นี่ครับปลา
เลยนะเสียตังค์เลยนะ
<laughs> ก็โออยู่เนาะ
เออ
พอได้หมดสนุกสนาน โอ้ย มวยยกสุดท้ายครับรวบกันใหญ่ นี่แหละบรรยากาศหาปลากับข้าวนะครับ สนุกสนาน ก็เก็บบรรยากาศเนาะ ไม่มีอะไรหรอก บรรยากาศลมดี โผล่น้ำพัว โอ้ยน้ำหายทะเลหายไปเลยอ่ะ <laughs> น้ำลดลงไปครึ่งศอก <laughs> ขนาดแรงกล้วยยังขนาดนี้คิดดูดิ
ไม่ข้าวใช่ไหม
แรงกล้วย <laughs> ยังไม่หยุดไม่หย่อนนะดู นี่ครับแย่ป้าเขาเล่นครับเราสนุกสนานนี่แหละ สไตล์เรามันต้องเฮฮา สาระไม่ค่อยมีไม่เน้นสาระเสียงขู่ไว้ก่อน <laughs>
กันปลา
โอ้ยเบิ้ลสองด้วย
อะไรนะ
มันกินแบบเมื่อเช้าเนาะเริ่มกินแล้ว ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปลากับข้าว ฝั่งเราอยู่ไหนเนี่ย โอ้ออกมาโคตรไกลเลย มองไม่เห็นฝั่งเลย
มองไม่ถึงฝั่งเลย
มองไม่เห็นฝั่ง
โอ้ไม่ออก
ฮะ มันเข้าล็อกครับ สองอีกไหม โอ้ ขายไหมสองคันหัว
เบ้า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 
ฮะ ขายไหมสองคันหัวเรือเนี่ยกี่ปลากินดีดี ฮะเดี๋ยวซื้อทิ้งไว้นี่แหละ
ซื้อทิ้งไว้ใช่ไหม
ซื้อทิ้งไว้เลย กินดีๆแล้วก็ไม่ยอมปล่อยวางให้นะโอ้ยเขาเรียกว่าคันขยันนะ นะครับ อุ้ย
แรง
อากาศมันครึมๆแล้วมันปลากลายเป็นตัวสีเขียวๆเนาะ
ปลาเปลี่ยนแล้ว
<laughs> สีเขียวๆ <laughs> ตอนแดดจ้าๆสีแดงแป๊ด อ่ะ
เป็นปลากระป๋องไปแล้ว
<laughs> ตอนแดดจ้าสีแดงเยอะนะพออากาศเริ่มเย็นหน่อยสีเขียวๆมาอีกแล้วเนี่ย
แช่ไปก่อน
โอ้ยมาสองตัว ว้าว
ไม่อยู่ด้วยกันได้ไงเนี่ยเขียวกับแดง
ฮะ อีเขาเรียกว่าเพื่อน
เดี๋ยวมีปลาเหลืองมาอีกตัวเป็นปลาแดงพอดีเลย
<laughs>
ปลาอะไร
ปลาแดง
ปลาแดง
แดงตัวใหญ่ไงปลาไซตัวใหญ่ช่วงเย็นๆมันชอบกินไอ้นี่ หลัก ปลาโอ้ยตัวใหญ่กดให้ป้าเขาหน่อยป้าบ โอ้แต่กลัวแล้ววางไม่กลัวโดนตะตุ่มเนาะ
มัน เนี่ยทำไมคันนั้นมันฝั่งโน้นมันโล่งทางนี้มันโล่ง
ไม่ ครับ อากาศเย็นๆเนี่ยมันโดนป๊อกเดียวมันแรงมันเหมือนเก็บเนาะ
โอ้โหกระดูกเลย
อากาศเย็นๆมันโดนป๊อกเดียวมันโคตรเจ็บเลย
อะไรนะ
บอกว่าอันเนี้ยมันมีไม้ไงฝั่งโน้นมันไม่มี
ตะวันนะครับโอ้โหแสงตะวันสุดยอดเลย สวยงาม กับบรรยากาศทะเลแสมสารครับนะ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับกดแชร์ นะครับ ปิ๊บปิ๊บ ต้องดราม่ากันนะครับ <laughs> ชอบสนุกสนานมากครับยินดีต้อนรับครับโอ้ยเนี่ยเซมานะล้มถ้าผมสวนนะบอกไว้ก่อน โอ้ท่านี้สวย เฮ้ย ช่วงเย็นๆเนี่ยโอ้โห เนี่ยมันเป็นเวลาที่แบบ ใครๆเขาบอกอีกหน่อยหน้าอีกหน่อยหน้านี่นะครับมันเป็นอะไรที่มันแดดนะมันแดดสุดท้ายเนาะปลามันจะรีบๆกินแล้วมันก็จะ หาที่หลับที่นอนเหมือนเรานี่แหละกินข้าวอิ่มก็เข้ามุ้งนอน ตะวันแดงครับตะวันแดงอีกแล้วครับท่านนะครับ ขายเท่าไหร่เนี่ยไม้เนี่ย
อ้าวโห
ตัวเดียวแย่งกันอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
แย่งกันแย่งกัน
ที่เป็นหมื่นๆไร่ตัว
ม
โอ้ยัโดนอีกแล้ว
น เออ
ซื้อทิ้งไว้เลยเนี่ย <laughs> โอ้โห แล้วน้ำมันตื้นด้วยนะแล้วหย่อนปุ๊บมันได้ทำงานเร็วไง
ใช่ครับ
มันช่วงที่เมื่อเช้าที่เราหย่อน ตึกหย่อนตึก แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวโอ้โห ไม่อยากจะคิด จัดไปครับอย่าเสีย งั้นไปส่งผมก่อนที่ฝั่งก่อนได้ป่ะเดี๋ยวค่อยออกมาตกนะเดี๋ยวผมไปรอที่ฝั่งนะ
รอที่ฝั่งเลย
<laughs> ยังไม่สำนึกอีก <laughs> ขึ้นมาอีกแล้วครับท่าน ครับ เดี๋ยวก็เราก็จะเอาปลาใส่ถังนะครับ ดูดิ ไม่มีที่ใส่แล้ว น้ำแข็งก็หมดแล้ว ไปทำปลาร้าเหรอครับ ฮะ
หมดแล้วเหรอ น้ำแข็ง ละลาย
เอาไปทำปลาร้าเหรอ
เค็มอยู่แล้ว ไม่เป็นไร ปลาทะเล
ปลาทะเลเค็มอยู่แล้วเหรอ เออ อย่าไปใส่น้ำปลานะ กินไม่ได้นะ เออ อย่าพี่น้องทางบ้านเขาให้สนุกสนานไปกับเรา เดี๋ยวเท เดี๋ยวเท เทอีกแล้วครับท่าน ไม่รู้แหละ ตกกันเยอะๆ ไม่มีน้ำแข็งดองเน่า ผมไม่รู้นะ เต็มแล้วครับ เต็มถังแล้วครับ อายะ อายะ โอ้ เอาครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่างที่เห็นนี่แหละ โอ้โห เอาด้วย ครับ เดี๋ยวมัดรวมๆ กัน เดี๋ยวผมล้างเองนะ <laughs> กินดีเหลือเกินน่ะ เออ พี่น้องเราทางบ้านเห็นเขาคง โอ้โห ตกหน้า สนุกจัง อย่างที่เห็นนี่นะครับเนาะ สบายๆ เดี๋ยวค่อยไปดูผลงานรวมกันว่าเราจะได้มากได้น้อยแค่ไหนนะครับ